สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ส่งอีกแล้วนะคะ ตุ๊กตา ส่งตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ คิตตี้นะคะ แล้วก็โดเรมอนค่ะ แล้วก็จะมีตุ๊กตาหมีตัวนี้นะคะ น่ารักค่ะ ตัวเล็กแบบนี้นะคะ ราคาส่ง สองร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะเพื่อนๆ ก็จะมี หมีสีแดงขนาด หนึ่ง เมตรนะคะ สีแดงขนาด หนึ่ง เมตรนี้ ห้าร้อยห้าสิบ ส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ รอแพ็คส่งนะคะ แบบเนี้ย ลูกค้าจองหมดแล้วนะคะ นี่ไดโนเสาร์ค่ะ ไดโนเสาร์ขนาด หนึ่ง เมตรนะคะ เพื่อนๆ ตัวใหญ่มากๆค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลย ตัวโตๆนะคะ วันนี้ก็มีลูกค้า เอฟ มาทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ สิบ ตัวนะคะ คุณแม่ขาย สิบ ตัวแล้วนะคะ วันนี้ เดี๋ยวรอเอาถุงมายัดนะคะ ถุงยังเพิ่งจะแปะรายชื่อค่ะ ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ดูนะคะ ใครสนใจทักมาที่เพจตุ๊กตาเจ๊สายพินได้นะคะ เจ๊สายพินตุ๊กตานะคะ คุณพูดผิดนะคะ มีเพจนะคะ เพจเจ๊สายพินตุ๊กตาค่ะเพื่อนๆ ส่งเฉพาะในไทยเท่านั้นนะคะ ในประเทศไทยนะคะ อีสานเหนือออกตกใต้อะไรส่งหมดนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ตุ๊กตาจะมีหลายแบบมากๆเลยค่ะ มีม้าโพนี่ มีอุ๋งอุ๋ง มีเต่าแซมมี่นะคะ คิตตี้ยืน คิตตี้นั่งนะคะ เพื่อนๆสนใจทักมาได้นะคะ คุณแม่มารีวิวให้ดูนะคะ วันนี้มีลูกค้าสั่งมาคุณแม่ก็ดีใจนะคะ ที่ขายได้ ขายได้นะคะ หมีตัวขนาดนี้นะคะ ใครสนใจซื้อฝากลูกหลานทักมาได้นะคะ เพื่อนๆ สองร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ ทุกตัวเลยนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ส่วนตัวใหญ่นี่ หนึ่ง เมตรนะคะ หนึ่ง เมตรค่ะ สีแดง แล้วก็ตาไอตัวไดโนเสาร์นี่ก็ หนึ่ง เมตรนะคะ แต่ตัวใหญ่มากๆเลย ยัดใยสังเคราะห์อย่างดีนะคะ เพื่อนๆ ไดโนเสาร์ตัวอ้วนนะคะ ตาจะเป็นตาปักนะคะ ตาปักไม่ใช่ตาแปะนะคะ สวยๆค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ของมันมาปิ๊บปิ๊บ
ปิดปิดอยู่
แปะได้ยังยัดได้ยังไหนยัดได้
ยังยัง ยังไม่ได้ อีกแป๊บ ได้แล้ว
แจ้งค่ะเตรียมแพ็คใส่ถุงค่ะเพื่อนๆ
เอาแล้วเหรอ
คุยกันเตรียมแพ็ค
มอนยี่สิบแล้วก็
แปะได้กี่ถุงนะ
ก็ตุ๊กตาอยู่ข้างนอกยังไม่ได้แปะเลยแปะแต่กระสอบอย่างเดียว อะไรวะมอนตัวใหญ่ยี่สิบกิโล
เขาต้องแปะตัวตัวตัวนี้ด้วยใช่ไหม
อืม สีแดงเอ้าแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
เออทำเองอ่ะ
เพจเขาก็ต้องสามสี่หกแล้วใน Shopee สิบล้านเขาขาย
มาแพ็คกันเลยค่ะเพื่อนๆยัดถุงนะคะ ยัดแล้วก็เอา เชือกฟางเย็บปากนะคะ
ตัดเชือกฟางอย่างนี้
ยัง
ของ
ตัวใหญ่แล้วถุงตัวใหญ่อยู่ไหน
อยู่นี่แหละค่ะนี่ไงค่ะ
แปะยัง
นี่ไงค่ะแปะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วยัดเข้าไป
อันนี้ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะไดโนเสาร์ค่ะ ไดโนเสาร์ต้องใส่ถุงใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นยัดไม่ได้นะคะ
โอ้ยที่ไป เออนะ นี่ก่อน
ตัวมันใหญ่จริงๆค่ะ ขนาดหนึ่งเมตรนะคะห้าร้อยห้าสิบอะอ๋อหนึ่งจุดสองนะคะ
หนึ่งจุดสอง ไม่ใช่เยอะ
อู้ใหญ่มาก หนึ่งจุดสองตัวนี้น่าจะเป็นพันแล้วนะราคา
มันขายได้แหละ
เจ็ดแปดร้อยบาทนะเนี่ย
เพราะมันใหญ่
นี่มันใหญ่ โอ้
แต่เราขายถูกอ่ะ
เราขายถูกเกินไปมั้งเนี่ย มาเย็บถุงกัน ตัวนี้น้องแก้วขายไปเพราะว่า
ฮะ
ธรรมดาต้องขายอยู่ในราคานี้นะ
ขายสามเก้าเก้าโอ้ยแม่แม่ดูร้านอื่นด้วยว่าเขาขายเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าเราจะขายเท่าไหร่
อุ้ย ถูกเกิน รอบ ไม่ตายแล้วถูกจังเมื่อก่อนเราขายต้องหนึ่งพันหนึ่งร้อยแน่
ถ้าแม่ขายได้แม่ก็ขายได้แต่แม่ดูร้านอื่นด้วยเขาขายเท่าไหร่ เขาขายสามเก้าหนูขายสามเก้าเก้าไม่รวมส่ง แม่จะขายรวมส่งเท่าไหร่
ของคุณแม่ห้าร้อยห้าสิบส่งฟรี อี เอ็ม เอสค่ะ
เออก็ได้
เพราะตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ
มันใหญ่จริงๆ
แบกไม่ไหวเลยนะอีตัวเนี้ยดูถุง ใหญ่สุดๆกระสอบยี่สิบนะคะซื้อกระสอบมาใส่ให้แบบกระสอบใหม่เลยนะคะเพื่อนๆกระสอบนี้เป็นของใหม่นะ
เฉพาะกระสอบก็ยี่สิบบาท กระสอบเก่าไม่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้
ใช่ กระสอบเก่าไม่ได้ใส่ให้ค่ะ เอาไปเลย
อืมเดี๋ยวค่อย
ไหนตัด นี่ไหน
นี่ไงคะนี่ไงคะ
ตัดดีๆยาวเกินไปเดี๋ยวทิ้งโอ้โหอ๋อซื้อมาแล้วลองยัง
ยังเดี๋ยวไปซื้อวันนี้เดี๋ยวค่อยไปสั่งเพลง
เดี๋ยวลืม
นี่อะไรก็หมดหมดเลย ที่แปะก็หมดแล้วเนี่ยเหลือ ค่อยไปทีเดียว โอ้ยหลังจากนี้มันก็จะเข้าขายแล้วมั้ง
ก็นางยังพอได้อยู่ก็ได้อยู่ไปเรื่อยๆแล้ว ใส่เอาเหรอ
อืมแต่เอา
โอ้ยเหงื่อแตกเลยค่ะเพื่อนๆขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ลงลง
เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวให้ดูใหม่นะคะเพื่อนๆ
ได้
<laughs> บ๊ายบายนะคะ